วันนี้เราจะมาเก็บตกบทที่3นะครับผมที่อ่านผิดไป นี่นะครับผม บท ก็คือจะมีเราจะมาพูดเกี่ยวกับคำที่เก็บที่ตกไว้นะครับผม นี่ครับผมผิดนะครับคำนี้เราอ่านผิด นี่ครับนี่ก็อ่านผิดเหมือนกัน มีหลายคำที่อ่านผิดนะครับผมมาอธิบายว่าอ่านผิดคำไหนบ้าง ก็คือ นี่ครับผมนี่ อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหน้าบทส่วนใหญ่นะครับที่อ่านผิด ละวันนี้เดี๋ยวเราจะมา อ่านเป็นแบบว่า เดี๋ยวก่อนนะ เราจะมาอ่านบทที่
บทที่สี่ต่อได้เลย
เราจะ มาย้อนรอยบทที่เราเคยอ่านไปนะครับผมอย่างเช่นบทที่1กาดำนะครับผม จะมาย้อนคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไปนะครับอย่างเช่นสักกวาครับผม ไม่ใช่ครับ ดอกสร้อยแสนงามครับเราจะมาย้อนรอยครับผม บ่ายวันหนึ่งคุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้คุณครูพูดว่าวันนี้แดดไม่ร้อนลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัยฟังสีเสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหมเด็กๆพากันยิ้มดีใจรีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครูเด็กชายมีใจพูดว่าผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกาครับแล้วลุกขึ้นทำท่าทาง พลางร้องเพลง เด็กชายมี กาเอ๋ยกาบินมาไวๆมาจับต้นโพโผล่ป่ามาต้นไทร เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไปเพื่อนๆไม่
ทำยังไง บินมาบินไปทำยังไง กาเอ๋ยร้องไปด้วยสิ กาเอ๋ยกา
กาเอ๋ยกาบินมา
บินมาไว
ไวๆ
ไว มาจับ
มาจับต้น
ต้นโพ
โพ
โผ
โผล่มา
ไป ต้นไทร
ต้นไทร
โอ้ตาขนาด
เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าทางบินมาบินไปเพื่อนๆไม่รอช้าต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครู ยิ้มสดใสชอบเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่าครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้เด็กๆฟัง เด็กๆรีบพากันนั่งรอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องเรียกมาเกือนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพัก น่ารักน้ำใจกะไรหนาการเผื่อแผ่เนี่ยพ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย พอครูร้องเพลงจบเด็กๆพากันปรบมือให้แล้วถามว่าคุณครูร้องเพลงอะไรทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังเลยครับ คุณครูใจดีบอกว่าเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่าตอนเด็กๆครูอ่านเป็นทำนองเสนาะถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะบทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย ใจดีใจร้ายใจดำใจกว้างใจแคบใจซื่อใจคดใจงามใจ ทราม ใจโอบอ้อมอารี
อารี
ใจโอบอ้อมอารี ใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจเมตตากรุณา นกขมิ้นเหลืองอ่อน ปัก เอ๋ย ปัก สินนกขมิ้น เรือง เหลืองอ่อนถึงเวลาหากินก็บินจร ทั้งสาย ผันรอน
ขนาดย้อนรอยยังอ่านไม่ได้เลย
อุ่นรัง ความเคยคุ้นสกุณาอุตสาหะ ไม่เลย ละ พุ่มไม่
ลดละ
ที่ใจ ไม้ที่ใจหวังเพราะ ภาค เ
ภาคเพียรหรือเปล่า
พียรชอบที่มีกำลังเป็นที่ตั้ง ต้นรอดตลอดเอ่ย
เอาใหม่
ปักเอ๋ยปักสินนกขมิ้นเรือง ไม่ใช่
เรือเรื่อง
เรือเรื่องเหลืองอ่อนถึงเวลาหากินก็บินจร
เหลืองอ่อน ครั้น
ครั้นส
สายัน
ายัน ผัน
ล่อนร่อน
ร่อนมานอนรังความเคยคุ้นสกุณาอุตสาหะ ไม่เคย ไม่เลยและ
ละ
ละพุ่มไม้ที่ใจหวังเพราะ ภาค
เพียร
เพียรชอบที่มีกำลังเป็นที่ตั้ง ตนรอดตลอด
หนูต้องวรรคเว้นวรรคให้มันถูกอ่ะถัดไปต่อ
เอ่ย นี่อันถัดไปเลย กากับเหยือกน้ำกาตัวหนึ่งรู้สึกกระหายน้ำมากจึงบินออกไปหาน้ำประทังชีวิตพบเหยือกน้ำใบหนึ่งเห็นมีน้ำอยู่ รู้สึกดีมากแต่พอจะกินรู้ว่าในเหยือกน้ำมีน้ำอยู่น้อยมาก น้อยเหลือเกิน กาพยายามผลักเหยือก จะให้ เอียงล้มลงเพื่อจะได้กินน้ำแต่เหยือกหนักเกินไป จน ผลักไม่ไหวในที่สุดก็คิด ขึ้นได้จึงใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ทำให้ระดับ น้ำสูงขึ้นจนสามารถกินน้ำ ได้ ดังที่หวัง กุ้ม เกลื่อน แชเชือนต้นไทรต้นโพ ทำนองเสนาะ หน้านี้ไม่ต้องอ่านนะครับไม่ต้องงงครับผม ธรรมชาติ อ่าน ธรรมชาตินกขมิ้นนกขุนทองปรบมือเผื่อแผ่ พร้อมพักวัก เหยื่อกอารีอุตสาหะ จบลงไปที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ